สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าว คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ เรื่องราวแรกในวันนี้นะคะ เราจะได้มาติดตามกันที่การเจรจาความตกลงการค้าเสรี ซึ่งก็มีการคืบหน้าอย่างเป็นรูปธรรมนะคะโดยทางด้านนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผย ความคืบหน้าการจัดทำข้อตกลงการค้าเสรี หรือ เอฟ ที เอ ซึ่งเป็นการเจรจาการจัดทำหลายฉบับ มีความคืบหน้าเป็นไปในทิศทางบวก และตรงตามห้วงเวลาที่กำหนด ทั้งการติดตามการเจรจาในภาพรวม และการเจรจาเพื่อยกร่างความตกลงในแต่ละด้าน เป็นไปตามเป้าหมายสรุปผลการเจรจา ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ชื่นชมการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ด้วยตระหนักถึงความสำคัญของการจัดทำ เอฟ ที เอ สามารถใช้สิทธิประโยชน์จาก เอฟ ที เอ ขยายตลาดส่งออก เพื่อยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันทางการค้าในส่วนของกรมการค้าระหว่างประเทศได้มีการเดินหน้าเจรจาการค้าเชิงรุกเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจกับต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดได้ร่วมการประชุมเจรจาเพื่อจัดทำความตกลงการค้าเสรีหรือ เอฟ ที เอ อาเซียนแคนาดาเพื่อกำกับดูแลติดตามการเจรจาในภาพรวม มีการหารือเพื่อยกร่างความตกลง ซึ่งทั้งสองฝ่ายตั้งเป้าสรุปผลการเจรจาให้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทั้งนี้การค้าระหว่างอาเซียนและแคนาดาในช่วงเดือนมกราคมจนถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีมูลค่าสูงถึง เก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบหกจุดสองหก ล้านเหรียญสหรัฐ ในขณะที่การค้าระหว่างไทยกับแคนาดามีมูลค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดศูนย์แปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในช่วง ห้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะในขณะที่ความตกลงการค้าเสรีศรีลังกานะคะ ก็มีการบรรลุข้อตกลงสำคัญในการเจรจาด้านมาตรการสุขอนามัยและสุขอนามัยพืช โดยมีผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์อย่างมากต่อการอำนวยความสะดวกทางการค้า ซึ่งจะปูทางไปสู่การเป็นหุ้นส่วนทางการค้าที่เป็นประโยชน์ร่วมกันระหว่างสองประเทศนะคะ โดยข้อตกลงนี้ก็ถือเป็นหมุดหมายสำคัญที่ไทยและศรีลังกาสามารถใช้ประโยชน์จากข้อตกลงเพื่อเพิ่มมูลค่าทางการค้า ดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ ตลอดจนไปสู่การเป็นประตูการค้าสู่ภูมิภาคของกันและกันอีกด้วยในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีก็ยินดีนะคะในเรื่องของการเดินหน้าเจรจาความตกลง เอฟ ที เอ ของไทยที่ประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย มีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เห็นความสำเร็จเป็นรูปธรรม ชื่นชมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ได้เร่งหารือประเด็นต่างๆ ให้มีความคืบหน้ามากที่สุดนะคะ ได้มีการเดินหน้าตามเป้าหมาย สรุปผลการเจรจาที่ตั้งไว้เพื่อให้ความตกลงมีความทันสมัย สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ทั้งนี้เป็นไปตามที่มีความตั้งใจก็คือทำเพื่ออำนวยความสะดวกทางการค้าให้ผู้ประกอบการชาวไทยมากยิ่งขึ้น รวมทั้งเพื่อผลักดันสินค้าไทยที่มีศักยภาพสูงเข้าสู่ระดับสากล โดยนายกรัฐมนตรีก็ขอให้ควบคุมคุณภาพสินค้าให้ดีเพื่อชื่อเสียงและก็ความเชื่อมั่นต่อสินค้าไทยต่อไปค่ะ และเรื่องราวต่อมาคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันในส่วนของอุตสาหกรรมสมุนไพรนะคะที่ตอนนี้เขาบอกว่าเติบโตแล้วก็แข็งแกร่งทั้งตลาดในประเทศรวมไปถึงตลาดต่างประเทศนะคะพร้อมกับจะได้สนับสนุนความร่วมมือระหว่างภาครัฐและก็เอกชนเพื่อยกระดับขีดความสามารถทางการแข่งขันในระยะยาวด้วยค่ะโดยทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยินดีต่อตลาดวัตถุดิบและก็ผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยนะคะที่มีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่องทั้งในประเทศและต่างประเทศจากความต้องการใช้สมุนไพรในการดูแลรักษาสุขภาพเพิ่มขึ้นโดยรัฐบาลค่ะก็ได้กำหนดเป็นแผนปฏิบัติด้านสมุนไพรแห่งชาติฉบับที่สองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะพร้อมชื่นชมความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนยกระดับความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมสมุนไพรไทยและได้ร่วมการจัดงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบ ขึ้นด้วยโดยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาค่ะคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบแผนปฏิบัติการด้านสมุนไพรแห่งชาติฉบับที่สองประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งส่งเสริมให้พัฒนาสมุนไพรตลอดห่วงโซ่คุณค่าและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทั้งตลาดภายในนะคะแล้วก็ตลาดต่างประเทศอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นระบบนำมาซึ่งความมั่นคงทางสุขภาพและเศรษฐกิจของประเทศโดยในปัจจุบันค่ะตลาดวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์สมุนไพรของไทยก็มีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ส่งผลให้คนไทยเลือกใช้สมุนไพรในการดูแลรักษาสุขภาพมากยิ่งขึ้นทำให้สมุนไพรเนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมากโดยภาพรวมตลาด สาม ปีย้อนหลังค่ะก็พบว่าเกิดการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยมีมูลค่าถึง สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเก้า ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะมีมูลค่าราว สี่หมื่น แปดพันหนึ่งร้อยแปด ล้านบาทนะคะ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ก็มีมูลค่าสูงถึง ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่จุดสาม ล้านบาท ซึ่งในปีนี้นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ก็คาดว่าจะมีมูลค่าไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท แล้วก็อาจจะเพิ่มขึ้นนะคะ ไปได้ถึง หนึ่งแสน ล้านบาท ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ขณะที่ตลาดต่างประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ไทยเนี่ยมีการส่งออกวัตถุดิบสมุนไพรคุณภาพ และผลิตภัณฑ์สมุนไพรเป็นอันดับที่หนึ่ง ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทด้วยค่ะโดยในส่วนของความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนนะคะ ภายใต้แผนปฏิบัติการดังกล่าว โดยกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับภาคีเครือข่ายค่ะ เขามีการจัดงานนะคะ มหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบ ขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนจนถึง สอง กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งก็ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดี แล้วก็มีประชาชนเนี่ยเข้าร่วมกว่า สองแสน คนค่ะ เกิดการจับคู่ธุรกิจระหว่างผู้ประกอบการไทยนะคะ แล้วก็ผู้แทนการค้าจากต่างประเทศ ซึ่งมีมูลค่าทางการตลาดกว่า สองร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท รวมเงินสะพัดภายในงานเนี่ยนะคะ จำนวน สองร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท ทั้งนี้ค่ะ การจัดงานดังกล่าวก็ถือเป็นการส่งเสริมการนำสุขภาพมาเป็นปัจจัยในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ มุ่งสู่การเป็นศูนย์กลางนะคะ ทางด้านสุขภาพนานาชาติ หรือ Medical Hub ซึ่งจะช่วยในการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับประชาชน ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจของไทยนะคะ แล้วก็ปกป้องคุ้มครองภูมิปัญญาของแพทย์แผนไทย สมุนไพรไทยที่เป็นนวัตกรรม แล้วก็ส่งผลให้ตลาดสมุนไพรมีอัตราการเติบโตในอนาคตต่อไปด้วย ในโอกาสนี้ค่ะ นายกรัฐมนตรีก็ขอบคุณความร่วมมือนะคะของทุกภาคส่วนในการขานรับร่วมกันขับเคลื่อนดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการนะคะด้านสมุนไพรแห่งชาติฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ทั้งนี้ค่ะความร่วมมือเนี่ยก็จะส่งผลให้ยกระดับขีดความสามารถทางการแข่งขันของอุตสาหกรรมสมุนไพรไทยนะคะ ส่งผลให้ตลาดสมุนไพรทั้งในและก็ต่างประเทศค่ะ มีแนวโน้มขยายตัวต่อเนื่อง ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีก็เชื่อมั่นนะคะว่าประเทศไทยมีสมุนไพรและก็ตำรับยาที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน และเป็นที่ยอมรับทั้งภายในและก็ต่างประเทศ ประกอบกับนโยบายของรัฐบาลค่ะ ที่ได้ดำเนินนโยบายเพื่อพัฒนาระบบนิเวศที่สนับสนุนการขับเคลื่อนการพัฒนาสมุนไพรอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ยั่งยืนตลอดห่วงโซ่การผลิต ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะไปส่งเสริมให้ตลาดสมุนไพรไทยมีการเติบโตอย่างแข็งแกร่ง นอกจากเพิ่มความมั่นคงทางสุขภาพให้กับคนไทยแล้ว ยังต้องยกระดับเศรษฐกิจของไทยนะคะให้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะนั่นก็เป็นเรื่องราวของตลาดสมุนไพรไทยนะคะที่ตอนนี้เขาบอกว่าเป็นที่นิยมแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีผลตอบรับดีนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งในแล้วก็ต่างประเทศด้วยค่ะและเรื่องราวต่อมาคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่การขยายเวลาให้คนต่างด้าวสี่สัญชาติที่มีสถานะไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะสามารถอยู่ทำงานในไทยได้ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคม ยืดระยะเวลานะคะในการจัดทำเอกสารขออนุญาตทำงานให้ถูกต้องด้วยค่ะโดยทางด้านนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะกล่าวถึงที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกได้เห็นชอบแนวทางการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวนะคะที่มีสถานะไม่ถูกต้องตามกฎหมายและมอบหมายให้ทางกระทรวงแรงงานและกระทรวงมหาดไทยดำเนินการออกประกาศที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะซึ่งการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีนี้นะคะก็สืบเนื่องมาจากคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะคะสองพันห้าร้อยหกสิบหกเห็นชอบให้คนต่างด้าวตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่นะคะก็คือจะรวมถึงคนต่างด้าวสี่สัญชาติประกอบไปด้วยกัมพูชาลาวเมียนมาแล้วก็เวียดนามซึ่งได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวก็คือจนถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะแต่ที่ประสงค์จะทำงานต่อในไทยเนี่ยก็จะต้องยื่นขอต่ออายุนะคะภายในสิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ซึ่งภายหลังการสิ้นสุดช่วงเวลาดังกล่าวแล้วแล้วก็ยังมีปรากฏว่ามีคนต่างด้าวประมาณ ห้าแสน คนค่ะยังไม่ได้รับการดำเนินการนะคะจึงจำเป็นค่ะที่จะต้องผ่อนผันให้กับคนต่างด้าวที่สถานะไม่ถูกกฎหมายเพื่อให้นายจ้างผู้ประกอบการสามารถบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวได้อย่างเหมาะสมแล้วก็ไม่กระทบกับความต่อเนื่องในการฟื้นตัวของเศรษฐกิจหลังโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะและแนวทางสำหรับการบริหารจัดการนะคะการทำงานของคนต่างด้าวที่มีสถานะไม่ถูกต้องตามกฎหมายตามที่กระทรวงแรงงานเสนอเนี่ยนะคะก็จะครอบคลุมแรงงานเป้าหมายสามกลุ่มด้วยกันค่ะได้แก่กลุ่มที่หนึ่งคนต่างด้าวสี่สัญชาตินะคะได้แก่ลาวกัมพูชาเมียนมาแล้วก็เวียดนามที่มีหนังสือเดินทางมีอายุหรือหมดอายุแล้วก็รอยตาประทับนะคะซึ่งอนุญาตให้ทำงานหรืออนุญาตให้เข้าอยู่ในราชอาณาจักรสิ้นสุดลงโดยกฎหมายเช่นกรณีคนต่างด้าวออกจากนายจ้างเดิมนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะหานายจ้างรายใหม่ได้ภายในเวลาที่กำหนดหรือกรณีไม่สามารถทำงานต่อไปได้เนื่องมาจากว่าการดำเนินงานตามมติคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ครอบคลุมทุกขั้นตอนค่ะสองก็จะเป็นในส่วนของคนต่างด้าวสี่สัญชาตินะคะก็จะมีระยะเวลาที่ให้ได้รับอนุญาตในการอยู่ในราชอาณาจักรนะคะเมื่อเวลานั้นสิ้นสุดลงแต่ไม่ได้เดินทางไปนอกราชอาณาจักรและสามนะคะเมื่อ Name List ได้รับการอนุมัติแล้วคนต่างด้าวจะใช้ Name List ดังกล่าวเป็นหลักฐานแสดงว่าคนต่างด้าวได้รับการผ่อนผันให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษและทำงานได้ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ทั้งนี้ในส่วนของผู้ติดตามนะคะ ซึ่งบุตรของคนต่างด้าวกลุ่มเป้าหมายที่มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีบริบูรณ์เนี่ยมีสิทธิ์อยู่ในราชอาณาจักรตามสิทธิ์ของคนต่างด้าวซึ่งเป็นบิดามารดาโดยดำเนินการตามแนวที่กระทรวงแรงงานเนี่ยกำหนดไปได้นะคะ ก็จะเหมือนกัน นอกจากนี้เนี่ยทางกระทรวงแรงงานเขาก็ได้มีการประเมินผลค่ะ คาดว่าจะได้รับแนวทางนะคะในการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าว ครั้งนี้ค่ะว่าจะเป็นการผ่อนผันให้คนต่างด้าวเป้าหมายเนี่ยสามารถอยู่ในประเทศได้เป็นชั่วคราวเพื่อทำงานต่อไปนะคะ หรือว่าเพื่อรอระยะเวลาการดำเนินเอกสารให้ถูกต้อง แล้วก็สามารถทำงานในประเทศไทยตามกำหนดอย่างถูกต้องต่อไป และคนต่างด้าวกลุ่มดังกล่าวเนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ ภายหลังการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ และก็การผ่อนผันดังกล่าวเนี่ยจะช่วยแก้ไขการขาดแคลนแรงงานของผู้ประกอบการนะคะ แล้วก็ยังคงต้องคำนึงถึงความสุขของเศรษฐกิจประเทศ แล้วก็ความมั่นคงอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้การบริหารจัดการที่เหมาะสมนะคะ ก็จะช่วยในการคุ้มครองให้คนต่างด้าวเนี่ยได้รับการจ้างงานโดยถูกกฎหมาย มีสิทธิประโยชน์ สวัสดิการนะคะ คุ้มครองสิทธิพึงได้ และจะมีให้ภาครัฐนะคะ ที่มีข้อมูลการทำงานของคนต่างด้าวที่ถูกต้อง และเป็นปัจจุบันเนี่ยเพื่อให้สำนักงานบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวในระยะต่อไปด้วยค่ะ นั่นก็คือว่าด้วยเรื่องของคนต่างด้าวนะคะ บ้านไหนตอนนี้ที่มีคนต่างด้าวเนี่ยก็เตรียมตัวไว้นะคะใกล้จะถึงกำหนดระยะเวลาที่จะต้องต่อสัญญาการอยู่ในราชอาณาจักรอีกแล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยหมดอายุไปแล้ว แล้วก็ได้มีการต่อเวลาเพิ่มให้ค่ะ และเรื่องราวสุดท้ายในวันนี้นะคะ เรามาดูกันในส่วนของการตระหนักถึงปัญหาการแข่งรถของเด็กแว้นค่ะ ก็กำชับนะคะว่าให้ตำรวจเนี่ยได้มีความเข้มงวดในการรักษาประเทศนะคะ พร้อมกับให้รางวัลนะคะ กับผู้ให้เบาะแสนะคะ สามพัน บาทโดยในโอกาสนี้รัฐบาลก็ได้ตระหนักนะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาการแข่งรถของเด็กแล้วก็เยาวชนค่ะ ซึ่งเป็นปัญหาที่จะเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ง่ายๆเลยเนี่ยนะคะ แล้วก็เกิดความไม่ปลอดภัยต่อผู้ใช้รถใช้ถนน และสร้างความเดือดร้อนความรำคาญให้กับประชาชนชุมชนแล้วก็สังคมค่ะ โดยในโอกาสนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็มอบหมายให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ จัดตั้งศูนย์ป้องกันและปราบปรามการแข่งรถในทางและก็ความผิดอื่นนะคะที่เกี่ยวข้องโดยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ ได้ดำเนินการขับเคลื่อนป้องกันแล้วก็ปราบปรามการแข่งรถนะคะ โดยบังคับใช้กฎหมายใน สี่ มาตราหลักค่ะ ได้แก่อันแรกมาตรการก่อนเหตุค่ะ มาตรการขณะเกิดเหตุ มาตรการสอบสวนขยายผล และมาตรการเฝ้าระวังค่ะ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมพร้อมกับกำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจเข้มเนี่ยนะคะ เก้า มาตรการ ก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาเด็กแว้นทั่วประเทศ รวมทั้งระดมกวาดล้างจับกุม แล้วก็เพิ่มความเข้มข้นนะคะ ในมาตรการการป้องกัน การรวมกลุ่มหรือว่ามั่วสุมในลักษณะ หรือโดยพฤติการที่จะนำไปสู่การแข่งรถในทาง เร่งรัดกวดขันนะคะแล้วก็ควรที่จะตรวจสอบการกระทำความผิดทุกช่องทางเพิ่มความเข้มข้นนะคะในการระดมกวาดล้างจับกลุ่มทั้งออนไลน์เช่นคลิปการแข่งรถการขับรถที่ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยนะคะร้านค้าออนไลน์แล้วก็ on ground เพื่อเพิ่มความเข้มข้นในการตรวจตรานะคะแหล่งมั่วสุมจุดนัดหมายร้านจำหน่ายอะไหล่ร้านซ่อมดัดแปลงสภาพรถร้านแต่งซิ่งนะคะโรงงานและร้านขายท่อไอเสียที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะตลอดจนเส้นทางที่มีความเสี่ยงในพื้นที่การดำเนินงานอุตสาหกรรม ก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมายนะคะกับตัวการแล้วก็สอบสวนขยายผลไปยังผู้สนับสนุนเช่นผู้ผลิตผู้จำหน่ายประกอบดัดแปลงยุยงส่งเสริมแอดมินเพจกองเชียร์นะคะก็จะมีการตรวจยึดรถต้องสงสัยพร้อมจัดทำประวัติผู้กระทำผิดแล้วก็ผู้มีพฤติการเสี่ยงนะคะตั้งจุดสกัดรวบเด็กแว้นรวมกลุ่มท่องเที่ยวและหยุดยาวรวมไปถึงวันเทศกาลต่างๆด้วยค่ะกรณีที่มีการชักชวนรวมกลุ่มมั่วสุมแข่งรถในทางหรือว่าออกทริปท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลวันหยุดวันหยุดยาวต่อเนื่องเนี่ยนะคะในห้วงกรกฎาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะมีการดำเนินการตามมาตรการที่ทางตำรวจกำหนดตั้งแต่พื้นที่ต้นทางนะคะพื้นที่กลางทางจนถึงปลายทางจะมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดเพื่อกวดขันวินัยจราจรตรวจสอบแล้วก็ป้องกันให้ครอบคลุมแล้วก็ให้หน่วยพื้นที่ต้นทางเนี่ยประชาสัมพันธ์นะคะแอดมินเพจให้ระงับการดำเนินการดังกล่าวเพื่อไม่ให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนและประชาชนที่พักอาศัยอยู่ริมทางแล้วก็ลดการสูญเสียจากอุบัติเหตุนะคะหากมีการรวมกลุ่มออกทริปท่องเที่ยวเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะก็ให้ทางตำรวจเนี่ยนะคะบูรณาการกำลังทุกฝ่ายยุติกิจกรรมพร้อมติดตามจับกลุ่มให้เร็วที่สุดหากเกี่ยวข้องในหลายพื้นที่ก็จะต้องมีการบูรณาการข้อมูลแล้วก็การปฏิบัติที่ร่วมกันเนี่ยนะคะระหว่างในแต่ละพื้นที่ค่ะโดยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็มีความมุ่งหวังนะคะที่จะดำเนินการป้องกันและก็ปราบปรามการแข่งรถในทางและความผิดอื่นที่เกี่ยวข้องให้บรรลุผลสำเร็จเป็นรูปธรรมประชาชนจะได้รับความสะดวกในการเดินทางลดอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะแล้วก็ความเดือดร้อนความรำคาญของประชาชนในชุมชนสังคมตลอดจนสร้างความปลอดภัยต่อผู้ใช้รถใช้ถนนซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายค่ะทุกสถานีทั่วประเทศก็พร้อมที่จะทุ่มเทสรรพกำลังอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็จริงจังเพื่อที่จะสร้างความสงบเรียบร้อยให้กับประชาชนแล้วก็สังคมต่อไปด้วยนะคะก็เป็นเรื่องราวของเด็กแว้นนะคะก็ผู้ปกครองติดตามดูแลพฤติกรรมของลูกหลานด้วยนะคะเพราะนอกจากจะเกิดความสูญเสียในครอบครัวแล้วเนี่ยยังอาจจะไปก่อให้เกิดความสูญเสียของครอบครัวอื่นๆเขาด้วยนะคะก็นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ขอเชิญชวนเยาวชน อายุตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี เข้าร่วมประกวดการผลิตสื่อไวรัลคลิป โดยการสร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบที่เข้าใจง่าย น่าสนใจ ความยาวไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วินาที และไม่เกิน หนึ่ง นาที สามสิบ วินาที ชิงทุนการศึกษากว่า สามหมื่น บาท ในหัวข้อ จิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ ทั้งนี้สามารถส่งผลงานตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายละเอียดเพิ่มเติมทางเว็บไซต์ เอส โอ พี เอส ดี ดอท เอ็ม โอ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์สอง สองสองห้า แปดสองหกสอง
ที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา มือที่ริน
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิด หรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน